มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ วันนี้มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน พาคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมเยาวชนสัมพันธ์ของน้องๆ ที่เป็นสมาชิกธนาคารโรงเรียน ในความดูแลของธนาคารออมสินภาค 13 ซึ่งได้แก่นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว และนครนายก ในกิจกรรม พบเพื่อนร่วมอุดมการณ์พี่น้องธนาคารโรงเรียน ณ ฟาวเทนทรีรีสอร์ท อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ผลของน้องที่จะได้รับในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับประการแรกคือเรื่องของตัว R คือ relationship นะครับก็คือเรื่องของมีความสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนๆสมาชิกธนาคารโรงเรียนด้วยกัน เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้น้องๆนั้นได้พบปะนะครับ แล้วก็รู้จักกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน
นอกจากน้องๆจะได้รับความสนุกสนานในการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งครูและนักเรียนสมาชิกธนาคารโรงเรียนที่อยู่ในความดูแลของธนาคารออมสินภาค 13 ได้ทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเมื่อครูได้มาพบปะแลกเปลี่ยน ก็จะทำให้ได้รับประสบการณ์เพิ่มเติมนำไปปรับปรุงแก้ไขกิจการของธนาคารเรียนแต่ละแห่ง ให้มีประสิทธิภาพมีผลงานดำเนินการที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าประโยชน์ที่ได้นะคะ อย่างแรกเลยนะ หนูได้รู้จักเพื่อนใหม่ ๆ ที่หลากหลายมาจากต่างโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันได้ฝึกการทำงานเป็นทีม ได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มันทำให้เรารักกัน เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาเราทำงาน เราจะไม่ทิ้งกัน
100 ปีธนาคารออมสิน ร้อยใจรับใช้ประชาชน